มื้อนี้บ่าวเตยพลค่อยจะให้เจ้าเบิ่งคลิปเนาะคลิปของไอ้เพิ่นประกาศ สมัครแรงงานลาวนะมึงเด้อ
สบายดี มีข่าวดีมาบอกนะคะควรรับสมัครแรงงาน
ด่วน
หญิงชาวลาวสี่ตำแหน่งร้านขนมไทยหยุดดอนเมืองเป็นความเรียบร้อยและสะอาด
อืม
สนใจติดต่อไว้มาเลยนะคะ
อ่ะเห็นบ่คลิปนี้ก็เป็นแรงงานลาวนะ ที่เขาเปิดรับสมัครบ่แม่นแต่หม่องเดียวนะ ที่ว่าบ่าวเพิ่นรับ
หลายหม้องบ่
แรงงานลาวแม่น
โอ
ถาม้เฮาได้เนาะเฮามีงานหลากหลายให้เลือกเด้อสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับออนคือเก่าเนาะมื้อนี้จะมาแจ้งเวียกคือเก่าเด้อเวียกที่หนึ่งจะเป็นเวียกแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนหมื่นสามถึงหมื่นห้าหน้าเวียกนี่แม่นอยู่มีนบุรีที่บ้านนายจ้างเพิ่นมีกันอยู่เจ็ดคนมีหมาหนึ่งตัวเนาะเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องสองคนอายุหกขวบกับสิบเอ็ดเดือน ดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องเลยทำงานบ้านเล็กน้อยเวลาแม่เพิ่นออกไปทางนอกเนาะส่วนหน้างานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านออฟฟิศไปกับเงินเดือนหมื่นห้าหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่หัวลำโพงเด้อ ที่ออฟฟิศมีพนักงานอยู่สามถึงสี่สิบคนเนาะเข้างานแปดโมงศูนย์ศูนย์เลิกงานสิบแปดโมงศูนย์ศูนย์นาทีต้องการคนที่เฮ็ดกับข้าวได้เพราะว่าต้องเฮ็ดให้พนักงานกินเป็นบางเทื่อเนาะส่วนหน้างานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปอันนี้เงินเดือนหมื่นสองหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่สุขุมวิทที่บ้านนายจ้างเพิ่นมีกันอยู่สี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะเฮ็ด
คือ
หลายเนาะ
แม่นหลายงานหลายงานที่เด่นนี่ก็แม่นนะ
ตอนนี้เรายังต้องการอยู่เด้อ ยังต้องการรับจำนวนสองคู่เนาะ
ช่วงนี้คนงานมันก็จะขาดแคลนเนาะเขาเลยนำเข้าจาก
หน้างานแม่น
พี่น้องลาวเราเด้
ยังเปิดรับอยู่เนาะ
แม่นๆๆ
ยังทันมีคนสมัครนำ สำหรับใครที่สนใจสมัครทักมาถามรายละเอียดที่เฟซหรือ WhatsApp ได้เด้อ
คือแบบนี้คือมาให้บ่าวเตยพลเบิ่งเพราะว่าบ่าวเตยพลก็เป็นแรงงานลาวหั้นนะ
ครับ
ที่ได้รับน้ำใจนะจากนายจ้างไทยนะและบ่าวเตยพลนี่คิดเห็นแบบใดกับการที่แบบว่าเพิ่นให้โอกาสเฮาแบบนี้นะทั้งแบบว่าอยากถามความรู้สึกของบ่าวเตยพลที่เป็นแรงงานลาวนะแล้วเขาก็ผลักดันเนาะหรือบ่แม่นผลักดันแรงงานกัมพูชาเนาะถ้าเข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้งานแล้วนะแต่ว่าคนปัจจุบันนี้เขาก็ให้อยู่นั่นแหละอยากถามความรู้สึกของบ่าวเตยพลว่ารู้สึกยังไงที่นายจ้างไทยคนไทยให้โอกาสเราขนาดนี้
มันก็ดีแหล้วคันสิเว้าอีกมุมหนึ่งเพราะว่าโอกาสในชีวิตคนเราอะมันหาน้อยเดะการที่มาทำงานในเมืองไทยเนี่ยก็ค่าแรงมันก็หลายกว่าบ้านเราค่าตอบแทนมันสูงว่าซั่นเถาะ
สูงกว่าบ้านเฮาเนาะ
เออแล้วบัดนี้พวกกัมพูชาเนี่ยมันก็พากันแห่กลับบ้านอีกอย่างก็ช่วงนี้เขาก็บ่ค่อยมักเดะเขาถึงให้โอกาสคนลาวหลายกว่า
อืม
แล้วก็นิสัยคนลาวเรามันเป็นคล้ายๆแบบมันบ่ค่อยแข็งกระด้างปานใดหั้นนะในมุมมองของเรา
เว้า
ส่วนมากส่วนมาก
เว้าภาษาเดียวกันเนาะ
แม่นๆๆๆแล้วก็คนลาวเราก็ส่วนหลายก็บ่บ่ค่อยที่จะมีข่าวเสียๆมีก็มีบ่หลายก็มีอยู่หั้นน่ะ
อืม
แล้วก็คนลาวเรานี่ก็หนึ่งเลยก็ภาษาปากเว้าคืออ้ายว่าล่ะภาษาปากเว้าสองมาก็หนังเสียหนังสือนี่ก็อาจจะเป็นแหน่พออ่านออกเขียนได้หั้นน่ะมันก็เฮ็ดให้การทำงานนี่มันง่ายขึ้น ในมุมมองของข้อย
คือคือมันดีเนาะดี
แม่นแม่นแม่น
และก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่คนลาวเนาะควรเข้ามาเนาะในการที่นายจ้างไทยเนาะเปิดให้โอกาสเนาะเปิดให้ เฮามาทำงานเนาะเฮาก็ควรที่จะมาแล้วก็ขยันอดทนเนาะเพื่อจะได้เก็บเงิน
แน่นอน
กลับไปสร้างครอบครัวอยู่ที่บ้านนะแน่นอนแหละอยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีงานอยู่แล้วเนาะบางคนก็อยากมาแต่ยังบ่ได้มีงานเนาะแต่พอที่นี่เนาะ โอกาสดีแล้วที่ คนลาวเนาะ จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่อย่างหนึ่งนะทุกคนต้องจำไว้ว่าเราต้องอดทนนะเข้ามาทำงานเพื่อจะ เติมเต็มสร้างผันครอบครัวเราเนาะอยู่บ้านเราไม่มีงานทำนะถ้ามีมันก็รายได้น้อยเนาะถ้าหากว่ารายได้เยอะๆหน่อยอาจจะเป็นงานฝีมือนู่นนั่นนี่เพราะว่าทุกคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้า
ต้องใช้ประสบการณ์เด้
แมนแต่ถ้าหากว่าอยู่ประเทศไทยเนาะคุณมายังไงคุณก็ได้เลยเนาะเก้าพัน เก้าพันห้า หนึ่งหมื่นคุณจะได้แน่ๆเดือนละห้า ห้าล้านห้าหกล้านเนี่ยคุณจะได้แน่ๆถ้าคุณมาประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณทำงานที่บ้านคือมันไม่มีรายได้เหมือนประเทศไทยเนาะ อยากขอบคุณประเทศไทยเนาะบาวเตพลเนาะ
แม่นแม่นแม่นประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้โอกาสเด้คันในความคิดของเรานี่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้โอกาส คนต่างด้าวหรือว่าหลายๆประเทศที่เพิ่นดูแลที่เพิ่นก็ง่ายๆก็เป็นพี่ใหญ่เด้ พี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆหั้นนะในความรู้สึกหั้นนะอ้าย
แต่แต่มันก็หนึ่งในนั้นมันก็เพิ่นให้โอกาสแรงงานลาวนี่หลายกว่าหมู่เลยบ่าวเตพลนะ
เนาะ แม่นแม่นแรงงานลาวนี่คือสิทธิพิเศษเพราะว่าหลายๆอย่างที่เราเห็น
มันเป็นเพราะหยังคือว่าให้เป็นสิทธิพิเศษบ่าวเตพล
ข้อยก็บ่รู้เพราะว่าข้อยเปิดไปทางใดก็พ้อตอนนี้ยินดีต้อนรับแรงงานลาวแรงงานลาวต้องการประกาศโรงงานนี้ร้อยคนสองร้อยคนก็สิเห็นเยอะมากเลย
อืม
ตอนนี้นายจ้างไทยต้องการบริษัทนี้ทำงานประเภทนี้ อ่าไม่ได้
บ่ยอดคิดบ่
บ่ได้เลือกวุฒิเด้บ่ได้มีวุฒิบ่ได้ว่ามีคู่ผัวเมียหยังเอาเบิด
อืม บ่ยอดคิดว่าแบบนี้บ่าวเตพลคือ ไทยกับลาวนะ เขาจะไม่เรียกว่าเพื่อนบ้านนะ เขา จะบอกว่า พี่น้องนะ บ้านพี่เมืองน้องแต่ถ้าหากว่ากัมพูชาเนาะเมียนมาเขาจะบอกว่าเพื่อนบ้าน
แม่นแม่นแม่น
ใช่ไหมว่า นี่แหละคือจุดที่แตกต่างที่ ว่าทำไมคนไทยเขาถึงไว้ใจคนลาวเนาะโดยเฉพาะงานบ้านเนี่ยคนลาว เยอะเนาะมากกว่าเนาะ ซึ่งถามว่ากัมพูชานี่ประชากรเขาเยอะไหมเขาเยอะนะ สิบเจ็ดกว่าล้านคนเมียนมาก็เยอะนะ ลาวมีแค่เจ็ดล้านแต่ทำไม
เจ็ดล้านแปดล้านเนาะบ้านเราเนาะ
สิ่งแมนสิ่งที่เราเห็นคืองานบ้านในงานที่อยู่กับนายจ้างเนี่ย
แม่น
มีคนลาวนี่หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
หลายหลายอีหลีเนาะเพราะว่า
แมนแมน
หนึ่งเลยคนลาวอาจจะด้วยความซื่อสัตย์บ่
มันมันก็แน่นอนอยู่แล้วหนึ่งก็เว้าภาษาคุยกันรู้เรื่องอะไรเนาะถือว่าแบบว่า
อืม
ในงานบ้านมันอาจคนงานค่อนข้างที่จะเป็นงานจุกจิกนะ
เพราะบ่
คือมันก็งานหลายอย่างเด้
เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็การที่สิเอาไผคนหนึ่งมาอยู่ในบ้านนี่ก็ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจเดะ
แมนแมน
ถึงจะให้เขามาได้เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งนี่มันทุกอย่างมันอยู่ในหั้นของมีค่าของบ่มีค่ามันรวมกันเบิด
แมน
เพิ่นก็ต้องคัดคนเพิ่นก็ต้องมีความเชื่อใจแหละน้อยหนึ่งย้อนคำว่าพี่น้องคือไอ้ยอดเว้าหั้นแหละมันก็เป็นด้วยคำว่าลาวเขาถึงอยากให้เขามาอยู่นำ
แน่นอนล่ะคือปัจจุบันนี้เนาะแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็กลับบ้านเนาะคนที่กลับบ้านนะคนที่ไม่ได้กลับเขาก็ไม่ได้ไล่แต่ว่าคนที่กลับบ้านไปแล้วพอคนที่อยากมาใหม่แน่นอนว่าหางานยาก
ยากขึ้นเนาะ
กัมพูชาหางานยากขึ้นและบางคนที่กลับไปนะบางคนที่กลับไปตอนก่อนที่จะมีปะทะกันตอนที่เขาประกาศใหม่ๆคือ กลับไปแล้วลักลอบเข้ามาใหม่เพราะว่ากลับกลับไปเนาะเก้าสิบคนที่จับได้
เห็นเห็นอยู่ อ่า
ไม่มีงานทำ
โอ้มันมันเก้าสิบคนนี่มาทั้งหมู่บ้านเลยว่าบ่ยอด <laughs> ไปไปแล้วหลักหลอกมาประเทศไทยมาเห็นบ่
แม่นคือคือ
บางสองสามมื้อนี่เห็นอยู่เด้
คือมันบ่มีงานเฮ็ด
ถือก็ถือหมอถือหมอวุ้นเส้นตัวติซะนะ
กลับไป มันก็แน่นอนอยู่แล้วคือภาครัฐบ่จริงใจเนาะซึ่งต่างจากประเทศไทย
<laughs> เออ เออ
ที่ทุกอย่างแน่นอนว่าประเทศไทยเขาทำให้ประชาชนเนาะทำให้ทุกคนเห็นว่านี่คือความจริงใจเนาะซึ่งต่างจากฝั่งกัมพูชาเนาะที่ขนาดว่าไม่ไม่มีงานก็ยังบอกว่ามีงานเนาะนี่แหละมัน
ก็ <laughs> ก็ง่ายๆก็คือคันสิเว้าแล้วก็บ่าวทุกคนอาจจะเว้าแรงกว่าเด้เพราะว่าเว้าเว้าด้วยความจริงซะคือมันคบไม่ได้เนาะคำคำที่บอกว่าเขมรคบไม่ได้ขนาดคนบ้านมันเองมันยังหลอก <laughs> ต้องเว้าจังซี่เด้ข้อยว่ามันตัวคนบ้านเจ้าของให้เมื่อนะว่ามีงานมีหยังเฮ็ดสุดท้ายมันก็บ่มีจังซี่นะ
มันมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะมันก็ซึ่งในการที่เขากลับบ้านไปเนาะไม่มีงานทำถามว่าแล้วทำไมคนลาวถึงมาเสียบเนาะคนลาวนี่ถ้าเว้าเต็มปากก็คือพร้อมที่จะมาเสียบนั่นแหละ
โอ้โอกาสเด้
โอกาสเนาะโอกาส
เพราะว่าเฮาก็ยากจนอยู่แล้วเจ้าถิ่มโอกาสดีๆในชีวิตน่ะเงินเดือนน่ะหกเจ็ดล้านกีบพุ่นน่ะเขาก็อยากมาติเนาะ
แม่น
มาแล้วบัดเฮ็ดแล้วบัดเจ้านายก็น่ารักจังซี่เจ้านายก็ดีจังซี่ทุกคนก็ต้องการสิ่งดีๆในชีวิตเด้เขาบ่สนใจแล้วเจ้าถิ่มโอกาสดีๆไปเขาก็ต้องเอาเด้เพิ่นข้อยข้อยก็เอาคือกันคือเฮาซุมื้อนี่แหละขนาดข้อยสิเมื่อบ้านนี่ก็สมมุติว่าข้อยสิเมื่อสิบมื้อยี่สิบมื้อข้อยยังบ่กล้าอันกล้าลาเจ้านายเขาได้ข้อยย้านเพิ่นเอาคนใหม่ข้อยบ่กล้าถิ่มงานเด้ข้อยนะ
มันมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะคือคนลาวนี่มีอย่างหนึ่งนะที่ไอ้คนไทยเขาไว้ใจเนาะนายจ้างไทยเขาไว้ใจนั่นก็คือพูดคุยภาษาเนาะคล้ายๆกันเนาะบางคนก็สามารถเขียนภาษาไทยออกเนาะอ่านภาษาไทยออกซึ่งต่างจากทางกัมพูชานะเขาต้องได้เรียนเนาะเขาต้องได้เรียนถ้าเขาจะอ่านออกถ้าคนติดอยู่ชายแดนเขามีโอกาสได้เรียนในประเทศไทยนะอยู่ชายแดนเขายังไม่ได้มาเรียนในประเทศไทยอะแต่ซึ่งว่าต่างจากลาวที่ไม่ได้เรียนเลยเราก็สามารถอ่านออกเขียนได้นะบางคนสามารถอ่านออกเขียนได้คือจังเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ คนไทยเนาะเขาต้องการเพราะว่าบางมีงานบางอย่างเด้ที่ที่ที่ต้องการ คนที่เขียนภาษาไทยได้เนาะบางบางงาน เขียนภาษาไทยได้อ่านภาษาไทยได้มันก็มันก็เป็นการดีนะเป็นการดีที่เขารับแรงงานลาว นี่ก็
ข้อย ข้อยอยากเว้าเรื่องแรงงานลาวนี่มันข้อดีของคนลาวเราได้เปรียบหลายอย่างเลยบ่ยอด คืองานคนลาวนี่อย่างเช่นงานแม่บ้านแม่บ้านนี่ก็คือกินอยู่กับเพิ่นอยู่ในบ้านหลังหรูๆแม่นบ่เผลอๆนอนห้องแอร์อีกเดะ
อืม
แล้วบัดนี้งานร้านอาหารจั่งซี้คนลาวก็สิได้อยู่เดะ เพราะว่าการใช้ภาษาปากเว้าแล้วก็การบริการไปจั่งซี้จดออดอกออเดอร์อาจจะได้หั้นนะคือจะว่าแต่ว่าถ้าเป็นขะเขมรหรือว่าพม่าจั่งซี้ส่วนหลายก็จะเป็นงานหนักเดะ งานก่อสร้างบ่เฮ็ดถนอกถนนจั่งซี้นี่สิเห็นหลายขนาดเดะ
อืมอืม
แต่ว่าคนลาวเรานี่สิมาทางนี้หลายกว่าเดะ เห็นบ่ผิวพรรณแบบบ่ถูกแดดถูกหยังเมือบ้านแล้วก็ผู้จบผู้งามหั้นนะ
นี่ มันก็ถามว่าคนลาวมีบ่เห็นงานตักแทนก็มีคือกันเนาะแต่ว่า
แต่ส่วนน้อยนะเห็นส่วนน้อย
หนึ่งที่ที่ว่ามันน้อยกันหนึ่งก็มันมันเป็นเพราะนี้ ประชากรเฮามันน้อยอยู่แล้วเด้มันเข้ามาก็บ่ได้หลายคือเพิ่นพอทีนี้
อืม
คือเพิ่นน่ะเข้าใจบ่ พัดหลายกว่าเฮาหั้นนะมันก็เลยมองว่าคนลาวบ่มีแท้จริงคนลาวก็มีเยอะที่ทำงานก่อสร้างอ่ะที่มีเยอะเยอะ
อืม เห็นบ่ แต่ว่าบ่แต่คนบ่ค่อยเห็นปานใดเดะก็พอมีแต่บ่ค่อยเห็นหลาย
เยอะคนลาวคนลาวนี่ถือว่าเยอะนะที่ทำงานตากแดดแบบนี้ก็เยอะทำงานก่อสร้าง เพราะว่ารายได้มันดีกว่านะมันมันมันดีกว่าที่เรามาขายอยู่อยู่ร้านอาหารนะเพราะว่าบางบางคนเขาอยู่เขาได้เกือบวันละพันก็มี
ดีบ่ โอ้เขาเฮ็ดอิหยังล่ะวันละพัน
เอาก็เชื่อมเหล็กออกเหล็กแบบนี้
โอ้อันนั้นพวกงานฝีมือเดะน่ะต้องใช้ประสบการณ์เดะ
เอาก็อยู่ดนนั่นแหละเนาะ
อืม
ถ้าหากว่าเข้าไปใหม่อยากได้แปดร้อยมันก็บ่ได้นะเข้าไปใหม่มันก็สามร้อยห้าสิบหกสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยประมาณนี้
อือๆๆๆ อือๆๆ อืมครับ
ถ้าเป็นงานก่อสร้างนี่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบ
ครับ
สี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่แต่ถ้าเป็นช่างนี่ก็ได้ได้แพงเนาะแล้วก็อยู่นานนะ
ครับ ครับผม
แต่ก็เป็นความไว้เนื้อเชื่อใจแหละคนลาวเราที่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะถือว่าบ่าวเตยพลก็ ยินดีนำเนาะที่ได้มีโอกาสบ่ตัว
โอ้ ก็อยากให้พี่น้องลาวเรารักษาโอกาสไว้พี่น้องเสียบได้เสียบโลดเพราะว่าโอกาสในชีวิตมันหาบ่ได้หาได้ง่ายเดะ เราอย่าไปปล่อยเดะเพราะว่าเราบ้านเรามันบ่มีเวียกมีงานอยู่แล้ว คันสิเว้าไปสิก็สิว่าเวอร์เดะบ่มีงานจั่งใดบ่บ่อึดเนาะมันค่าแรงมันถูกซะเว้าจั่งซี้ซะมาอยู่บ้านเพิ่นค่าแรงมันบัดแพงเนาะแบบคว้าได้คว้าพี่น้องแล้วก็ขยันอดทนแล้วก็ซื่อสัตย์กับเจ้านายเนาะก็มาแบบถูกต้องซะ
อืม อืมเอา เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่าวยอดกับบ่าวเตยพลก็ขอขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมนะพี่น้อง
เนาะ ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดกับบ่าวเตยพลสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม